Snow drop ออกแล้วนะคะ ดอก snow drop ว้ายสวยมาก ว้ายนู่นเต็มเลย พอละ รถผู้ขาจอดทุกคน จะพาไปดูเห็ดขอนนี้ จะมีขอนประจำค่อย โอ้พี่น้องค่อยหนาว สามองศา minus three degree มันว่า ติดลบสามองศา อยู่ในบ้านก็พออยู่เด้อมันเปิด heating แต่มาข้างนอกนี่เอ้ย ว้ายหนาว ไม่เห็นไหมน้องไปเอาถุงก่อนเด้อพี่น้อง เดินเร็วๆ เพราะเมื่อกี้ แวะไปเทสโก้ ไปซื้อการ์ดวันเกิด วันนี้จัดมินรับเชิญอีกแล้วรับเชิญ อาทิตย์ละสองสามครั้ง งานปาร์ตี้ เด็กๆพี่น้อง งานปาร์ตี้เด็กๆวันเกิด อย่าตำด่าข่อยเด้อแม่ใหญ่ เขาสิว่าข่อยใช่เนาะ รถสวนกันพอดี ไปจอดแอบทางอยู่เด้อวะ เห็นว่า ไม่ได้จอดบนอันนี้นะ อยู่อังกฤษไม่สามารถจอดซุ่มซี่ซุ่มหาได้เด้อพี่น้อง เขาจับนะคะ เขาปรับเขาจับเลยทันที มีจดหมายน้อยติดหน้ารถไว้ทันที ถ้าเจ้าว่าเสีย ตามที่เขากำหนดมา ก็จะเสียเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากยี่สิบห้าปอนด์เป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบห้า ยิ่งจ่ายเร็วยิ่งถูก ยิ่งจ่ายช้ายิ่งชาร์จเพิ่มขึ้น เดี๋ยวดูถุงก่อนนะคะว่ามีถุงไหม เราจะเอาผ้า แบบนี้ เดี๋ยวเอาถุงนี้ให้ถุงติดรถมาไหมนี่ ถุงนี้เหรอวะ แค่นี้พอดูสิ มันจะมีน้ำยาอันนี้โอ้ยเฉพาะรถข่อยดังกลกกลกกลกเลยไหม น้ำยาหิมะไอ้ละลายหิมะ เพราะว่ามันอันนี้นี่เอง เพราะว่าค่อย ถุงมันเปิด ก็จะพาไป ลุยป่าพี่น้องลุยป่า แต่รองเท้าบูทมาโอเคอยู่ รองเท้าบูทอุ่นอยู่ ตอนนั้นมันก็เต็มไปเลยนี่ ประเทศอื่นทำไมเขามันเยอะแยะแท้ มันต้องมีเวลาไป New Forest เนาะ ต้องเติมลมนะถ้าจะไป New Forest นะ ไอ้ชั่วโมงกว่าเลยจากบ้าน ใช่ล่ะ ทำไมไม่มีเลย วันนั้นมาได้อยู่ได้ช่อหนึ่ง วันนั้นมาได้ช่อหนึ่ง นี่เราจะออกบนต้นไม้นี่แหละพี่น้อง แก่แล้วนู่นอีกช่อหนึ่งกำลังออก นั่น ไปออกอยู่สูงๆนู่นนู่ ไปออกบางที่ข่อยเอาไม่ได้นั่นไง ก็ไม่ได้กินเดี๋ยวที่นี่ โอ้ยจะไปทางไหนต่อไปดูกระเทียมป่า เขาว่ากระเทียมป่าก็ออกมาแล้วเหมือนกัน Wild garlic นะ โอ้ย เผลอๆก็จะมี จะเห็นกวางแล้วก็ เห็นก็ แฮ กระต่ายป่านะนะไม่ใช่ rabbit นะพี่น้อง hare เลย ตัวใหญ่ๆนะ มองเผินๆนึกว่าหมา แล้วกระต่าย กระต่ายป่าน่ะ นี่อีกฝั่งหนึ่งอุ้ย ป่าที่อื่นน่ะ ไก่ป่าเต็มอยู่ ไก่ป่า บางที่เขาก็เลี้ยง เป็นฟาร์มเลี้ยงไว้ให้ คนไปแบบว่า ไอ้หยังเกาะ ซื้อ ซื้อตั๋วเขา ไปล่าไหม ทดสอบความแม่นนะไหม นี่รอยกวางนั้นนะนี่ รอยทางกวางเดินนั่นนี่ เห็ด อยู่ในป่าโดนดอก ก็จะกลับ ไปรับลูกไป รับลูกพาลูกไปงานวันเกิด หนาว ส่วนมากคนอังกฤษเขาจะพาหมา มามาเดิน พาหมามาเดินออกกำลังกาย ประเทศนี้ชอบเลี้ยงหมา บ้านละสิบตัวผลละย่างมาเลี้ยงพี่น้อง เฮ้ย เลี้ยงคักเลี้ยงแน่ เลี้ยงหมาก็ไม่ใช่ถูกๆเด้อ มันจะอาหารน่าจะ มี insurance มีหมอ มีสารพัดแพงกว่าคนอีกเด้อหมาน่ะ เลี้ยงบ่ได้ดอกว่ามีเงิน มีเงินเลี้ยงหมาดอกพี่น้อง เลี้ยงเจ้าของก็บ่คุ้ม มีคนบอกว่าให้ข่อยเว้าภาษาไทย ข่อยบ่ค่อยถนัดภาษาไทยแหม เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตอนนี้กำลัง งงหลงป่าอยู่แป๊บนึง แถวนี้แหละมันจะมี จำว่าผมกระเทียมป่าออกหม่องใดนะ สิย่างไวบ่พี่น้อง ข้อยก็หนาวเนาะ ข้อยบ่ถนัดข้อยให้ตกลาว เว้าไทยตกลาวเว้าลาวตกไทยนี่แหละ บางทีก็ คิดหาคำภาษาไทยบ่ออกเด้พี่น้อง มันบ่ได้เว้าโดนน่ะมัน มันหยังน้อมันหยังน้ออยู่ โอ้ว่าแต่เขากระแดะบ่แม่นเด้อ ภาษาอังกฤษก็บ่เก่งดอก ถูๆไถๆไปนำเขาได้อยู่ ภาษาลาวบ่ลืมบัดทีนี้ มันยังบ่มีดอก นี่กระเทียมป่ายังบ่ออก ว่าถ้าออกมันสิอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้แหละจำได้อยู่นี่ มันยังบ่โผล่เลย ยังไม่มีค่ะ กระเทียมป่าที่อังกฤษยังไม่ออกนะคะ ถ้ามีก็จะอยู่บริเวณนี้นี่ นี่ มันจะแทงนอกมาเต็มเลย อันนี้แปลว่ายังไม่ออก ประเทศอื่นเขาก็มีอ่ะโอ้นี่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  มีแล้วนี่ นี่กระเทียมป่าพี่น้อง wild garlic ก็ต้องไปเหยียบมันมันงอเสียหัก จะออกเต็มเลยมันออก โอ้ย ยางกันด้วยจ้า ขอเดินหน่อยจ้า เอ๊ะขอหลงป่าโอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เบิ่งเห็ดขอนนั่น ไปดูเห็ดขอนประจำ ถ้ามันออกอ่ะ พาขอนบินเลยนะคะ แต่ปลาที่เห็ดออกดีๆก็พูน ไกลพี่น้อง ข้อยคิดว่ารถข่อยมีปัญหาแล้วรถข่อยทราย ช่วงล่างมันทรายมันไปไว้หยังวะ ยางแบนบ่วะ ยางก็บ่อ่อนนะเดี๋ยว ต้องไปเช็คลมยางก่อนเด้อบัดทีนี้ โอ้ ที่อยู่อยู่ที่นี่ต้องเช็คเองทุกอย่าง รถก่อน รถเพิ่งซื้อเด้ รถซื้อ ปีกายนี่เนาะ เพิ่งครบขวบปี บ่มีเว้ย นี่ขอนนี่แหละปีนั้นมันก็ออก ไม่เห็นมี เออ ไปดู ดูของอื่น ใส่เนาะ นี่อีกขอนหนึ่งพี่น้อง